โอเค มายัง น่าจะมาแล้วแหละ แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคมาละ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ โอมในช่อง G V S TV แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมไหมครับ ในหาเกาะ เดอะซีรีส์ ซึ่งเอ่อ อี พี ที่แล้วรู้สึกว่าผม จะยังขุดไปได้ไม่ถึงไหนเลย คือเราต้องหาเตียงก่อนเว้ย ถ้าเราไม่มีเตียงอ่ะ เราก็นอนไม่ได้ เราก็เซฟเกมไม่ได้ คือตายแล้วผมอาจจะกลับไปเกิดที่เกาะเดิมก็ได้นะ ไอ้เหี้ย ซึ่งนานมาก ซึ่ง อี พี นี้ผมก็จะทำการ หาขนแกะ ใช่ เราต้องไปฆ่าแกะ แต่ก่อนอื่นขอขุดตรงนี้ก่อน เพื่อทำให้มันเป็นบันไดสามขั้น เพื่อที่จะว่า มันจะได้มีทาง แบบว่าไม่อึดอัดไงเออ มันจะได้ไม่อึดอัด ประมาณเนี้ย แล้วก็เอานี้มาบ้า โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย มืดอีกแล้ว ผมว่านะ อี พี นี้เราคงไม่ได้ทำอะไรแล้ว คือมันจะมืดแบบนี้ไปเรื่อยๆว่ะ เออ ผมมีม็อดนี่นี่ว่า ครับไกด์นี่ มาเป็นม็อดที่จะช่วย ในเรื่องของ มันจะสอนเราอะว่าเราสามารถทำอะไรได้มั่ง อ่า นี่เราสามารถทำอะไรได้ นี่หนังเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้มันอยู่ในม็อดไหนวะ ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย คือผมลงไว้หลายม็อดมากเว้ยในเกมเนี้ย เฮ้ย ฟันปลาฉลาม เราสามารถคราฟชุดนี้ได้เหรอ เฮ้ย เนื้อ เนื้อจระเข้ไหมเนี่ย เหี้ย เออ น่าสนใจว่ะ เป็นไปได้ แต่เราจะทำ แป๊บน่าอยู่ไหนวะ อืม ทำไมภาพใหญ่เลย นี่ไงนาฬิกา ต้องใช้เลสโตนกับทอง โอเค อ่า ไหนๆก็ อี พี นี้ อืม เดี๋ยวรู้สึกว่า เราไม่มีฐานเหรอ สัตว์เอ้ย เราไม่มีฐานครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ขุดหาฐาน แถวนี้ก็น่าจะมี ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม เอ้า ไอ้เหี้ย อืม มึงตกเข้ามา มึงตก เออ มึงตกแล้ว มึงตกแล้ว กูขุดตรงนี้ก็ได้สัตว์ เอ้ย มืดก็มืด เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ยังวะ ก็ปรับสุดแล้วนี่หว่า มืดชิบหาย เออ ผมว่านะผมไป craft shovel ก่อนดีกว่า แม่งเจอแต่ทรายเจอแต่ดิน คน อ๋อตกใจหมดคุณนึกว่าซอมบี้ อืมปึ๊บออกมา ของที่เราไม่ใช้ก็เก็บไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกัน อืม ไอ้พวกนี้ก็นั่งก็น่าจะยังไม่ใช้นะ ที่ใช้หลักๆตอนนี้ก็คือพวกนี้เท่านั้น โอ้ยซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ คือผมเป็นหวัดนั่นแหละ คือมันจะมีอาการคัดจมูก <laughs> เอ้า เออมึงตันแค่นี้เหรอวะ ผมว่านะ เออ เราคนจริงพอไงเล่นไมน์คราฟมาเยอะแล้ว แม่งไม่กลัวแล้ว จะกลัวก็แค่ นิวเคลียร์ creeper คือระเบิดทีแม่ง คือระแวกนี้มันจะหายไปหมดเลยอ่ะ มาเป็น mod creeper ที่ผมลงมาเพื่อ จะเล่นเอาชีวิตรอดให้มันยากขึ้นไง แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันยากถึงขนาดนี้เลยวะ เออ ใครจะไปรู้อ่ะ ในอนาคตผมจะต่อบ้านจากตรงนั้นมาตรงนี้อ่ะ คือบ้านเราไม่ต้องสวยก็ได้พอให้มันอยู่อ่ะ เออ คนอยู่ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ อืม ตอนนี้ก็ ถามว่าทำไมต้องเคลียร์ตรงนี้ก็เพราะว่า ผมต้องทำให้มันเรียบๆเว้ย เพื่อที่จะทำเป็นสวนเออ ไว้ปลูกผัก ไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยว ให้เรียบประมาณ ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ต้องให้เรียบมากก็ได้นะครับ เพราะว่า กูขี้เกียจ เออ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากฮะ ความขี้เกียจของเราสามารถทำได้ทุกอย่างครับ บางทีแม่บอกว่า เฮ้ยลูก ไปเก็บผ้าให้แม่หน่อย แป๊บแม่แป๊บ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  อะไรแบบนี้ ก็มีแล้วนะครับ กับผมอะ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ไม้เรียว ส่วนทรายตรงนี้ก็เอาไว้ปลูกอ้อยดีกว่า อ้าว ไอ้เหี้ยขุดเพลินเลยกู ลืมดูเลย ว่าแม่งจะพังอยู่แล้ว อ่ะ กลับขึ้นมา อ้าว เป็นไร เป็นไร อืม แม่งอะไรขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ครับใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เรามีไม้อยู่เท่าไหร่ อ่า ผมรำคาญจริงๆกับไอ้เสียงเป็ดเนี่ย มึงร้องอยู่ได้ว่าแควกแควกแควกไอ้เหี้ยคนรำคาญ คุย นั่นนั่นน่ะไม่หยุดอีกเหี้ยไหนกูรู้แล้วมึงอยู่ตรงไหนตามฆ่ามึงแน่เว้ย ไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า กูรำคาญนะไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วนะ มาหากูถึงที่เลยเหรอ เฮ้ยไอ้เป็ดเหี้ย ร้องอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ อืมแล้วก็ขุดไปนะครับ ง่ายขุดไปเรื่อยๆอ่าประมาณนี้แหละ เอ้ผมอยากไปสำรวจตรงนั้นจริงๆ คือ part ที่แล้วที่ผมบอกว่า part ต่อไปผมจะสำรวจก็ part เนี่ยครับผมจะสำรวจมัน เดี๋ยว part ที่แล้วกูพูดไว้ไหมวะ น่าจะพูดไว้แหละเออ เฮ้ย ไม่รู้เหี้ยอะไร อ๋อหอยเหรอ หอยหอยหอยนี่คือห้อยตัวห้อย เออไม่ drop เหี้ยอะไร drop แค่ อี พี อันเดี๋ยวเมื่อกี้กูมึงขยับ ไปไหนอ่ะมึงไปไหนมึงไม่รอดหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย มัน drop slime เออดีเว้ยดีมันเราก็ จะได้ไม่ต้องไปบวกกับ slime ให้เสีย อี เอ็กซ์ พี อ๋อให้เสียเลือดนะ เออค่าหอยเนี่ยถึงมันจะ drop ยากก็ตาม อ่ะผมจะลองกระโดดลงไปแล้ว อ้าว เฮ้ย เฮ้ยบ้านใต้น้ำเหรอเออ เออดีไว้ดีไว้ดี บ้านใต้น้ำมากขอนะ เดี๋ยวกล่องค่อยมาเอา โอเคตอนนี้ก็พูดรู้เรื่องแล้วนะครับเมื่อกี้อยู่ใต้น้ำไงเออให้มันสมจริงหน่อยเออ กระโดดไป กระโดดไปมา อืม เข้าถ้ำ ที่เป็นบ้านของเราบ้านกูบ้านงูโง่ ติดแม่งตรงนี้ไม่ดีกว่าติดด้านล่างดีกว่าเออ ให้มันมีแสงสว่างหน่อยเดี๋ยวมืดเกินไปซอมบี้จะเกิด เออติดตรงไหนดีประมาณเออติดตรงนี้ดีกว่า อืมตรงนี้ก็เคลียร์ไปครับ อืม ตรงนี้ก็ตั้งแบบนี้ อ่า สวยงาม ซอมบี้อะไรเราไม่กลัว เออ เว้ย เออ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไร อ๋อ แมงวันไอ้สัตว์กูตกใจหมดไอ้ โอ้ย เหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย เหี้ยกูละเกียดแมงวัน ท่านผู้ชมเคยไหมครับ กับแมงวันเนี่ย สมมติอะ เรานั่งเล่นเกมอยู่ เอาเกม เอา ยกตัวอย่างเป็นเกมอะไรดี อ่ะ เอาวีอ่ะ เรานั่งเล่นอยู่ แมงวันมาตอมหู แง หรือไม่บางทีก็ยุง แมงวันกับยุงเนี่ยครับ แม่งเป็นตัวเสือกจริง มันเสือกได้ทุกเวลา แล้วนั่งเล่นเกมอยู่ก็แหว นั่งขี้ก็แหว ไอ้นั่งขี้นี่ก็ เออ ก็เรื่องปกติ เฮ้ย เฮ้ย ไบโอมนี้ ไอ้เหี้ย เช้าแล้ว ไบโอมดอกทานตะวันเหรอ เออ ไบโอมนี้ก็หายากนะครับในเกม Minecraft อะ เก็บไปหน่อย เก็บมาถามว่าเอามาทำอะไร ไม่ได้เอามาทำอะไรหรอกครับ แค่กูอยากจะเก็บ เดี๋ยวทำไมดอกไม้ไม่เก็บ ดอกไม้เก็บยัง อือหือ ขออภัยนะครับที่ผม ได้เรอไปเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เข้าบ้านเลย ไอสัตว์ ลืมไปไม้กูก็มีทำไมกูไม่ทำประตูวะ อืม ผมว่าผมจะทำเป็นขั้นบันไดดีกว่า ขั้นบันไดไม้ ทำง่ายๆนะครับ ขั้นบันไดในเกม Minecraft อะ โอเค ด้านหน้าเดี๋ยวค่อยก่อน เราจะทำในนี้ก่อน น่าจะไม่พอ ปึ๊บ ต้องทำเพิ่ม อ่า ประมาณนี้ อืม เยี่ยม เดี๋ยวตรงนี้ก็ อ๋อนี่เหรอ เชี่ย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 เฮียแล้วเฮีย โอ้ยสัตว์เอ้ย ตรงนี้ก็ทำให้เป็นพื้นแบบเรียบ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ อืมโอเค เยี่ยมสวยงามไอซ์ ตรงนี้ก็ขุดไปนะครับ อืม อ้าวหมด ไอ้เหี้ยฟ้ามันก็ร้องจัง ไอซ์ สวยงามครับผม ต่อไปก็หน้าบ้าน รู้สึกว่า น้ำมันจะเยอะเกินไปว่ะหรือว่าเราจะทำเออเป็นแปลงผักด้านหน้าบ้านดีวะครับ เพราะว่าหน้าบ้านก็น่าจะดีนะถ้าเป็นแปลงผักเพราะว่าถ้าทำข้างๆตรงนู้น คือมันอันตรายไงหน้าบ้านเรามันปลอดภัยดี แต่ก่อนอื่นก็ต้องปูพื้นให้มันเรียบก่อน แล้วก็ทำการเอาไม่ไม่ไม่เราจะไม่ใช้นี่ ไอ้เหี้ยกูต้องทำอีกแล้ว ไม้กูจะหมดแล้วเนี่ย คือปัญหา <laughs> เราจะเจอแกะไหม ปัญหาไว้ตรงเนี้ยแกะเราจะเจอไหมเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ บ้านแสนจะทุเรศ เราจะหาแกะกันนะครับเผื่อเจอก็ได้เออ ใครจะไปรู้ เราต้องหาบนต้นไม้ ทุยแกะบ้านพ่อมึงอยู่บนต้นไม้เลย คือกระโดดหาครับ เดี๋ยว อืม เมื่อกี้เจออะไรเหมือนกับมี ผึ้ง น้อยน่ารักน่ารัก ปุ๊บ ปุ๊บ ลงน้ำสักหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นยาก โอ้หมูเพียบเลยหมูป่า อี พี ที่แล้วผมไม่รู้นะว่าหมูป่ามันจะตีเราไหมเรามาลองกันใน อี พี นี้ดีกว่า ตีมา เอ้ยมันไม่ตีเราอ่ะมันไม่ drop เนื้อมัน drop แต่หนัง เออมันไม่ตีก็ดีนะ มึงไม่ตีกูแล้วมึงจะมีเขี้ยวหมูป่าไว้ทำไมวะ ตัวเหี้ยอะไรออมด แอนนะครับ อืมอืมเอ้าเฮ้ยตัวนี้ drop เนื้อเฉย มันจะสุ่มเหรออ๋อสุ่ม drop ผมอยากจะรู้จังว่าหนังหมูป่านี่มันทำอะไรได้ ปัญหาคือบ้านกูอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเฮ้ยไบโอมป่าขาวอ่ะ เฮ้ย จิ้งจอก เออเราต้องค่อยๆไป เออ มานี่ไอสัตว์ไอจิ้งจอกเวน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงโคตรหลอนแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้มีถ้ำใต้น้ำด้วยเอ้ยถ่าน ท่านผู้ชมเจอถ่านแล้ว โอ้โหต้องขอบใจถ้ำใต้น้ำจริงๆอ่ะได้เวลากลับออกไปแล้ว ค่อยๆขึ้นนะครับ อืม เออมีถ้ำใต้น้ำด้วยดี หน่วยจิ้งจอก เราต้องฆ่ามันนะครับเผื่อเราจะได้อะไรก็ได้ เออมันจะหนีมานี่ แม่งไอ้สัตว์เสียงกับหนูเลยตอนตาย แม่งเอ้ยไม่เจอแกะ ถ้าเราเออแหลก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  มึงและไอ้สัตว์กูรำคาญ อื้ออื้อตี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 อื้ออื้อ แม่งเอ้ยเราไม่เจอแกะแบบนี้แล้วเราจะทำเตียงนอนยังไงล่ะครับ เราก็ทำเตียงนอนไม่ได้ดิ เออกูเศร้า ผมได้อ้อยมาเอาเอาอ้อยปลูกกันดีกว่า ปลูกตรงนี้ ได้มาไม่มากโอเค ต่อไปก็ เรามีเมล็ดพืชเรามีสอง กับอ้อย เอาดินมาหน่อยเออแล้วก็ทำที่เกี่ยวข้าว อืม เอาน้ำหมูเก็บเอานี้มาปุ๊บ ถามว่าทำไมต้องทำให้มากๆแบบนี้ก็คือ อ่ะ เออ กูรู้แล้ว ถ้ามึงจะปลูก อ้อย มึงห้ามมีเนี่ยห้ามเอาทรายแบบเนี้ยมาขวางเว้ย เอออ้อยค่อยปลูกดีกว่า สัตว์เอ้ยไม่น่ากระโดดเลย โอเคได้เมล็ดมาหนึ่ง ได้เมล็ดมาสอง เราต้องหาเมล็ดพืชจากหญ้า เออผมมีความสงสัยว่ะคือท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับ ในเกม Minecraft เนี่ย เราแบบว่าเราตัดหญ้าเนี่ยเนี่ยหญ้าแบบเนี้ย เราตัดมาเราได้เมล็ดเราเมล็ดมาปลูกเราได้ข้าว มันคืออะไร คือข้าวกับหญ้าเนี่ยมาเป็นสายพันธุ์เดียวกันเหรอ กูโคตรสงสัยเลยว่ะ มึงเออ drop เมล็ดให้กูหน่อย ขออีกขออีกขออีก อ้าวหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหายากตรงเฮ้ยเฮ้ยถ่านเหรอครับเฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอถ่านอีกแล้ว โอ้ถ่าน โอ้ เดี๋ยวกันน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำมันจะเออไหลลงมา แล้วก็ขุด นี่ครับถ่านถ่านเลยถ่านแท้ๆเลย กูยังมีอีกไอ้เหี้ยเอ้ยกูโลภมากแล้ว กูเริ่มโลภแล้ว หมดยัง โอ้ยังมีอีกยังมีอีกขุดต่อขุดต่อขุดต่อแต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงลาวา เฮ้ยได้ยินเสียงลาวา โอเคหมดแล้ว โหนี่มันเป็นโอเอซิสเลยนะเนี่ย อืม ดูสิครับ นี่คือข้าวของเรา อืม อ้าวเหี้ยกูตก โอเคผมว่าก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะ ที่เหลือ ที่เหลือเราก็รอให้ข้าวมันโต ทานตะวันมันหันตามดวงอาทิตย์ใช่ไหม เออเราทานตะวันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยพึ่งมันตีมันจะตีเราไหมอะถ้าเราตีมันอะ โอเคกูว่าไม่ไม่มีโอกาสได้ตีอะ เออมันไม่ตีหรอกนะครับท่านผู้ชม มึงบินหนีอ๋อเว้ย หายไปเลย What คืออะไร กูต้องหาแกะอีกแล้วไอสัตว์ อี พี ที่หนึ่งหาเกาะเดอะซีรีส์ อี พี ที่สองหาแกะเดอะซีรีส์ไม่ เรามันจะเป็นซีรีส์ไปครับ ซีรีส์ที่สองที่ผมคิดว่าในหัวก็คือ ดึกดำบรรพ์เดอะซีรีส์คือผมจะไปลง mod เอ่อ จูราสสิกอ่ะลง mod จูราสสิกเสร็จปุ๊บ ก็จะมา cast ให้ท่านผู้ชมดูเราจะเอาชีวิตรอดแบบเดิมเนี่ยแต่นี้คือหาเกาะเดอะซีรีส์นะครับซึ่ง mod ที่มีก็ประมาณนี้ คือเราจะได้ craft ปืนด้วยไงเออ ซึ่งวิธีการ craft ปืนนั้นเราต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน ปึ๊บ อยู่ไหนแล้วนะ เดี๋ยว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 มันหายไปไหน อ่ะเดี๋ยวกาแฟ เดี๋ยวเออกาแฟ อ้าวไม่ไม่สอนวิธีทำด้วยเหรอ อ้าวไอสัตว์เออ มันต้องมี คือมันต้องมีตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันอยู่ไหนนะ มันอยู่ไหน นี่ชุดที่อะไร เอากูเสกไม่ได้ด้วย ความอยากรู้อยากเห็นไงก็เลยอยากเสก ไอ้เหี้ยนั่นนี่มันหน้ากากกันแก๊ส มันต้องมีตัวนี้นะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ เยอะอยู่ไหนเยอะ ไอสัตว์นะบอกแล้วไม่มีเหี้ยเอ้ย นี่เปล่าวะ หรือนี่วะ อันนี้ขออนุญาตเสกนะครับ เออใช่ไอ้นี่แหละไอ้นี่ คือมันต้องมีเว้ยครับท่านผู้ชมมันต้องมี ซึ่งวิธีการคราฟของมันมันมีไหมอ่ะ อ๋อนบอกว่าขุดไม่ได้ อ๋อขุดได้ คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ คือมันมันไม่มีวิธีการคราฟเว้ย ถ้าเราไม่รู้วิธีการคราฟมันเราก็คราฟปืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วของที่ผมขออนุญาตเสกก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ คือเราจะได้คราฟปืนไงเออ อ้าวกูติดอ่า <laughs> ผมจะไอ้เจ้านี่ไว้ตรงไหนดี ไหนๆก็ตรงนี้เป็นบ้านกูแล้ว เออ ขุดต่อ ผมจะเอาไอ้เจ้านี่นะครับ ไว้ตรงนี้ เออ อ๋อ นี่คือการคราฟปืนเหรอ เฮ้ย ใช้เหล็กแค่หนึ่งก้อนเพื่อคราฟไอ้กระบอกนี้เหรอ อันนี้ใช้เหล็กห้ากับไม้หนึ่ง และกระสุนมันคือ อ๋อ magazine คือ magazine ก็แบบนี้เลย อ๋อ นี่คือปืน อ๋อ นี่คือ scope อ๋อ นี่ยูนิฟอร์ม หมวก อันนี้เสื้อใช้กุญแจ อ๋อ เฮ้ย มีกล้องส่องทางไกลด้วย เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมนึกอะไรดีๆออกแล้วว่ะ เฮ้ย มีรั้วลวดหนามด้วยว่ะ เฮ้ย อันนี้เราสามารถ craft ได้เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย เฮ้ย เรา craft ได้เลย เดี๋ยวผมจะ craft เลยนะครับ โอเค ใช้สายแค่หนึ่งใช่ไหม ลองดูดิ ว่ามันได้จริงไหม เออ เฮ้ย ได้เหรอครับท่านผู้ชม เฮ้ย เราครับได้ เย้เค เชี่ย เฮ้ย เรามีที่ป้องกันแล้ว ต่อไปก็ต้องใช้ เออเราก็ต้องคราฟเลือดหนาม ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะคราฟไอ้เหี้ยนี่มาทำไม ช่างแม่งกูมากั้นไว้แบบนี้ดีกว่า อืม อ้าว ต้องใช้ pickaxe ขุดเหรอ อ้าวไหนบอกขุดไม่ได้ อ้าวขุดได้ เอ้าไอสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า เอ้า เออช่างแม่ง ว่าแบบนี้อะครับ <laughs> ไอของพวกนั้นเราจะไม่ craft นะครับ เราจะ craft แค่รั้วลวดหนามเว้ย เอามากันซอมบี้ เฮ้ย ฮะ คือกู craft อันเล็กกูได้อันใหญ่แถมมาด้วยเหรอ เออ เออดีเว้ย คือถ้าผมได้เหล็กผมก็จะ craft เป็นปืนพกนะครับ อืม สุดยอดไปเลยใช่ไหม ได้ปืนพกไอ้สัตว์ craft ปืนพกว่ะเด้งไง ได้ปืนพกเว้ย กูไล่ยิงมึงแน่ซอมบี้ คือต้องบอกไว้นะครับ บอกอีกแล้ว อันนี้ผมต้องขออนุญาตเสกจริงๆนะครับ เพราะว่าในไอ้ craft guide เนี่ย มันไม่มีวิธี craft ของมัน อันนี้คือโต๊ะ craft อะไรเนี่ย มันไม่มีวิธี craft ของไอ้เจ้านั่นนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รู้วิธี craft เราก็ craft มันไม่ได้ แล้วนี่ดาบเลย เราสามารถเอา diamond sword กับไอ้เจ้านี่ ซึ่งนี้หาได้จากไหน กูยังไม่รู้ ไอ้สัตว์ขวย อืม อันนี้คืออะไร เราได้มันมาจากไหนอ่ะ มันก็ไม่บอก ต่อไปผมกะว่าผมจะ craft ในเรื่องของ กล่องครับผม ใช่แล้ว กล่อง อ๋อ กล่องเราก็มีแล้ว แต่เราจะ craft เป็นกล่องเหล็ก จากกล่องเหล็กแล้วก็มาอัปเกรดต่อ เมื่อเราเอามาอัปเกรดต่อเราก็จะได้เดี๋ยว กล่อง ไอ้กล่องหานี่เราทำอะไรได้ เราทำอันนี้กลายเป็นกล่องเหล็ก คือ คืออะไรกูไม่เข้าใจแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย กูงง ไอ้เหี้ยกูงงไปหมดแล้ว รู้สึกว่าผมจะมีเนื้อหมูนะ ใช้ไม้สัก ปริมาณเท่ากับเนื้อหมูเลยดีกว่า แล้วก็เก็บไว้ในกล่อง อืม เอาเต็ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่เก็บได้อยู่ อันนี้เก็บไม่ได้ อืม เก็บได้ โอเค ต้องไปเอาไว้อีกกล่อง เรามีไฟนี่หว่า ติดเลย โอ้ สวย อืม คือผมกะว่า อี พี เนี้ยจะเอาแบบว่ายาวเป็นพิเศษนะ แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ คือที่ผมทำแบบสั้นๆก็เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องทำอย่างเช่น เออเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า เดี๋ยวค่อยบอก ผมจะค่อยบอกพอช่องถึงหนึ่งร้อยซับก็แล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ทุกคนนะครับ กดให้ถึงหนึ่งร้อยซับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน กับเกมนะครับ ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าหาเกาะเดอะซีรีส์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ กูก็ต้องทำแบบนี้อีก คือผมขี้เกียจตัดต่อไม่มีอะไรมาก แค่นั้นแหละ จบไปละ